เปิดโลกชาวเวียดนาม ระบบ EV ไทยไปไกลกว่าเวียดนาม ถนน 8 เลนขับฟรีดีกว่ามอเตอร์เวย์เวียดนาม สวัสดีครับ กลุ่มนักข่าวสายยานยนต์จากเวียดนามนะครับ จากสำนักข่าวเซกึง ได้ออกเดินทางผจญภัยข้ามประเทศ โดยรถไฟฟ้า VinFast 2 คัน พร้อมกับทีมชายหนุ่ม 8 คน จุดเริ่มต้นจากเวียดนามนะครับ ลัดผ่านกัมพูชาเข้าสู่ประเทศไทย และมุ่งหน้าลงใต้สู่มาเลเซียและสิงคโปร์ โดยตลอดเส้นทาง พวกเขานะครับได้ถ่ายทอดประสบการณ์แบบเรียลไทม์และเมื่อมาถึงประเทศไทย ทุกอย่างก็ดีไปหมดทันที ก่อนเข้าประเทศไทยนะครับ พวกเขาเล่าว่าต้องเจอขั้นตอนการตรวจเข้มเป็นพิเศษจากตม.ไทย เนื่องจากมีการเฝ้าระวังชาวจีนและชาวเวียดนามอย่างหนักในช่วงหลัง จากกรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โยงกับการทำผิดกฎหมายในกัมพูชา ทีมสื่อเวียดนามกลุ่มก่อนหน้านะครับ เคยถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศจากด่านเดียวกันนี้ แต่โชคดีที่กลุ่มนี้นะครับผ่านมาได้ เมื่อเข้ามาในประเทศไทย จุดหมายแรกของพวกเขาก็คือสถานีชาร์จของปตท. พวกเขาประทับใจที่ประเทศไทยมีสถานีรองรับรถยนต์ไฟฟ้าหลายยี่ห้อ แต่ก็เกิดปัญหาชาร์จไม่ได้ในตอนแรก เพราะไม่รู้ว่าปตท.ใช้ระบบจองล่วงหน้า ต่างจากเวียดนามที่ใครมาก่อนก็เสียบก่อน หลังจากเข้าใจระบบ พวกเขากลับชอบมันมาก ถึงขั้นแนะนำให้วินฟาสกลับไปพัฒนาระบบจองแบบนี้ในเวียดนาม เพราะมันช่วยจัดคิวได้ดีกว่ามากนะครับ และหลังจากนั้นพวกเขาก็กลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ของปตท.ไปโดยปริยาย ไม่ชาร์จที่อื่นอีกเลยตลอดเส้นทางในไทย ตลอดการขับจากชายแดนถึงกรุงเทพ ทีมเซกึงไม่หยุดพูดถึงคุณภาพของถนนไทย พวกเขาได้พูดว่าดูถนนเส้นนี้สิ ทางตรงยาวสุดลูกหูลูกตา ผิวถนนเรียบมาก ขับแล้วไม่สั่นไม่สะเทือนเลย พวกเขาเล่าว่าแม้แต่มอเตอร์เวย์เสียเงินในเวียดนามยังเทียบไม่ได้กับถนนหลวงของไทย ความเร็วที่อนุญาตบนถนนไทยก็ทำให้พวกเขาตื่นเต้นไม่น้อย พวกเขาได้พูดว่าบ้านเราจำกัดแค่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะเป็นมอเตอร์เวย์ แต่ที่ไทยให้วิ่งได้ถึง 120 เลย แถมยังบอกอีกนะครับว่าคนไทยขับรถเร็วมาก ถ้าไม่อยู่เลนกลาง ระวังโดนแซงจนตกใจ เมื่อพวกเขาจอดชาร์จไฟที่ปั๊มในช่วงเที่ยงคืนนะครับ พวกเขาก็รีวิวไว้ว่า ปั๊มน้ำมันปตท.ใหญ่โตมี 2 ทางเข้า มีทั้งที่ชาร์จ EV ร้านกาแฟอเมซอน ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น ร้านซักผ้า ห้องน้ำสะอาด ทุกอย่างมีครบหมด ที่สำคัญความเร็วในการชาร์จไฟนั้นเหนือชั้นมาก เพราะวิ่งได้มากกว่า 100 กิโลวัตต์ แถมระบบยังคำนวณระยะทางวิ่งได้อย่างแม่นยำ จนพวกเขาก็งงว่าทำไมมันเป๊ะขนาดนี้ เมื่อพวกเขาถึงกรุงเทพพวกเขาก็แวะเล่นน้ำสงกรานต์และท่องเที่ยวตามจุดต่างๆก่อนจะพูดถึงการจราจรในเมืองว่าขับสบายถนนกว้างถึง8เลนวิ่งได้ถึง 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ข้อเสียก็คือระบบถนนในกรุงเทพซับซ้อนมากมีถนนซ้อนกันหลายชั้นต้องใช้สมองเยอะมากเวลาขับ อย่างไรก็ดีพวกเขานะครับได้สรุปความรู้สึกไว้ว่าต้องยอมรับว่าโครงสร้างพื้นฐานของถนนไทยออกแบบได้ดีเยี่ยมสะดวกรวดเร็วประทับใจสุดๆนี่คือส่วนหนึ่งนะครับของคลิปของสื่อยานยนต์ของเวียดนามก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาในประเทศไทยพวกเขาก็ได้ผ่านกัมพูชาซึ่งพวกเขาประสบปัญหาเกี่ยวกับการชาร์จไฟรถเป็นอย่างมากในกัมพูชานะครับจนหนึ่งในสมาชิกกลุ่มนี้นะครับได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวว่าในวันที่ 5 ของทริปเราเดินทางจากกรุงพนมเปญไปยังเสียมเรียบก่อนจะออกเดินทางเรายังทันได้แวะเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในกรุงพนมเปญอย่างพระราชวังหลวงอนุสาวรีย์เอกราชแต่ระหว่างทางจากพนมเปญไปเสียมราชก็เริ่มเจออุปสรรคตอนที่เราไปถึงเมืองกำปงธมเพื่อหาที่ชาร์จรถเราเลือกสถานีชาร์จรถแห่งหนึ่งเป็นที่แรกแต่ก็เจอปัญหาตรงที่เราไม่มีบัญชีของกัมพูชาทำให้เราไม่สามารถชาร์จได้ตอนนั้นทีมของเราจึงแยกกันแก้ปัญหาผมได้ขับรถไปยังสถานีชาร์จถัดไปซึ่งเป็นของเอกชนและมีเจ้าของอยู่พอดีสามารถจัดการเรื่องการจ่ายเงินได้แต่สถานีนี้ไม่รองรับรถของเราเลยชาร์จไม่ได้ส่วนเพื่อนๆที่เหลือพวกเขาพยายามหาวิธีอื่นและสุดท้ายก็ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนชาวกัมพูชาที่ใช้รถไฟฟ้าเหมือนกันพวกเขาให้เราสมัครบัญชีสำหรับชาร์จไฟได้แต่สถานีนี้มีวิธีคิดเงินที่แปลกมากคือคิดตามนาทีที่ชาร์จไม่ใช่ตามจำนวนหน่วยไฟ แม้จะระบุว่ามีกำลังไฟสูงสุดถึง120กิโลวัตต์แต่รถ VF6 ของพวกเราชาร์จได้แค่20กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเท่านั้นสุดท้ายชาร์จไป40นาทีได้ไฟแค่16หน่วยต้องจ่ายเงินเกือบ 500,000 ดงโอ้พระเจ้าคิดถึงสถานีชาร์จของ VinFast ขึ้นมาเลย จากที่สื่อสายยานยนต์ของเวียดนามนะครับได้รีวิวประสบการณ์การขับ EV ข้ามประเทศจะเห็นได้ชัดว่าไทยมีความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากกว่าทั้งถนนที่ได้รับมาตรฐานระดับสูงขับลื่นเงียบและปลอดภัยและมีสถานีชาร์จที่หลากหลายโดยเฉพาะของปตท.ที่มีระบบจองล่วงหน้าช่วยให้การใช้งานสะดวกและไม่ต้องแย่งกันต่างจากในเวียดนามที่จุดชาร์จยังมีน้อยและไม่รองรับระบบจองทำให้ผู้ใช้ต้องแย่งคิวหรือรอนานนะครับ การที่เวียดนามเองยังต้องประหลาดใจกับความสะดวกสบายในไทย ก็สะท้อนถึงช่องว่างระบบ EV ในทั้งสองประเทศนะครับ แม้เวียดนามจะมีแบรนด์รถไฟฟ้าเป็นของตัวเองอย่าง VinFast แต่ยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ครบวงจรเท่ากับไทย อย่างไรก็ตามนะครับ จุดแข็งของเวียดนามก็คือ การผลักดันอย่างจริงจังจากทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งอาจทำให้ไล่ตามไทยทันในเวลาไม่นานนะครับสำหรับไทยแม้ในตอนนี้จะดูพร้อมกว่า แต่ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ เพราะประเทศเพื่อนบ้านเริ่มพัฒนาตามอย่างรวดเร็ว การรักษาความได้เปรียบด้านเทคโนโลยี และบริการผู้ใช้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าไม่พัฒนาให้ทันยุค ก็อาจจะเสียความเป็นผู้นำในภูมิภาคได้ในอนาคตนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันนะครับ ผมได้รวบรวมจากหลายช่องทางทั้งคลิปใน YouTube ใน Facebook คลิปเรียวของพวกเขา ไปรับฟังกันเลยครับ ท่านแรกนะครับ เขาได้บอกว่า ผมแปลกใจมากที่สถานีชาร์จ EV ในไทยมีอยู่ทั่วไป ชัดเจน มีระบบ และใช้งานง่ายกว่าที่เวียดนามเยอะเลย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ไทยมีสถานีชาร์จและแอปที่ใช้งานง่ายมาก แค่สแกนก็เริ่มชาร์จได้แล้ว ไม่ต้องโทรหาคนมาเปิด หรือหาตู้ที่ซ่อนอยู่ ความคิดเห็นถัดมาครับ ที่เวียดนามยังต้องขอร้องให้มีตู้ชาร์จในบางจังหวัดอยู่เลย แต่ที่ไทยพวกเขาขยายไปถึงต่างจังหวัดแล้ว ความคิดเห็นถัดมาครับ ชอบปั๊มน้ำมันของไทยมาก สะอาด มีร้านกาแฟ ห้องน้ำดี และมีโซนพักผ่อน คือเข้าไปแล้วไม่อยากออกมาเลย ความคิดเห็นถัดมาครับ ถนนไทยดีจริง ขับ EV หรือรถน้ำมันก็รู้สึกนิ่ม เงียบและปลอดภัยกว่าเยอะ ความคิดเห็นถัดมาครับ ถนนชนบทของไทยยังดีกว่าทางหลักของเวียดนามในบางจังหวัดซะอีก ความคิดเห็นถัดมานะครับ ผมคิดว่าไทยวางโครงสร้างพื้นฐานมาดีมาก รถยนต์ รถไฟฟ้า รถบัส ทุกอย่างเชื่อมกันหมด ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันเคยขับรถในเมืองไทยแล้วติดใจ พวงมาลัยขวาก็ใช้ไม่ยาก แล้วรถของไทยก็มีระบบครบ ราคาสมเหตุสมผล ความคิดเห็นถัดมาครับ รถกระบะในไทยก็มีให้เลือกหลากหลายมาก แล้วก็มีเวอร์ชัน EV ที่บ้านเรายังไม่เห็นเลย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะเรียนรู้จากระบบชาร์จของไทย โดยเฉพาะเรื่องการรวมแอปพลิเคชันกับระบบจ่ายเงินที่ไม่ยุ่งยาก ความคิดเห็นถัดมานะครับ ที่ประทับใจที่สุดก็คือมีสถานีชาร์จในห้าง โลตัส บิ๊กซี ทุกเมืองใหญ่ ไม่ต้องกลัวแบตหมดระหว่างทาง ความคิดเห็นถัดมาครับ เมืองอย่างเชียงใหม่ ภูเก็ต หรือตามเส้นทางไปภาคอีสาน พวกเขามีทั้งสถานีชาร์จและปั๊มที่ดีมาก ไม่เหมือนกับที่ผมคาดไว้เลย ความคิดเห็นถัดมาครับ ขับรถจากกรุงเทพไปหัวหิน รถไฟฟ้าใช้ได้จริง มีจุดชาร์จรองรับตลอดทาง สบายกว่าขับในเวียดนามบางเส้นเยอะ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ถ้าเวียดนามอยากให้คนใช้ EV มากขึ้น ต้องทำโครงสร้างพื้นฐานดีแบบไทย ไม่ใช่แค่ลดภาษีรถ แต่ไม่มีที่ชาร์จ ความคิดเห็นถัดมาครับ ที่ไทยเขาคิดล่วงหน้าจริงๆ ไม่แปลกว่าคนหันมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น เพราะพวกเขาพร้อมทั้งเมือง ความคิดเห็นถัดมานะครับ เห็นสถานีชาร์จตามร้านกาแฟแหล่งท่องเที่ยว แล้วรู้สึกว่าพวกเขาเอาใจใส่ผู้ใช้ EV จริงๆ ต่อไปนะครับจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่า ปั๊มน้ำมันในไทยเหมือน community เล็กๆ มีทั้งร้านสะดวกซื้อ คาเฟ่ ห้องน้ำสะอาด มีมุมพักผ่อน ดีจนไม่อยากกลับเวียดนามเลย ครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็คือเนื้อหาของคลิปนี้ ใครที่กำลังคิดจะขับรถเที่ยวไทย บอกเลยว่าไม่ต้องกังวล โดยเฉพาะถ้าคุณใช้รถไฟฟ้า สะดวกกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์และ comment ต์พูดคุยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ